ไอ้เหี้ยตัวละครกูไม่โหลดเพื่อน ไอ้เหี้ยกูกลัวตัวละครยังไม่ขึ้นเลยกูกากเหรอเกมกูกากเล่นเน็ตกากนะ
Try
แต่ว่า
ลอง
เอ้ย เหี้ยเห็นสกายแม่งไม่มีคิว เกียเล่นอะไรดีวะเพื่อน
เอมขอแรดตึงๆ
เฮ้ยเอาว่ะอดีตแรดเหรอ
เอมไม่มีคนเล่นกับตัวระเบิดจริงๆอะไรก็ได้อะไรที่มีระเบิดเอมไม่ควรเล่นกับตัวนั้น
ทำไม อันนี้เราไม่เคยฆ่าเพื่อนตายนะ
ไอ้เหี้ยแล้วที่ฉันเลือกนี่คือเฟดเหรอ
ว่ายังไงกะ ระเบิดของแกทำเพื่อนตามมา100 คนแล้วนะ
เอาว่ะ
วันนี้วันอะไรวะ
วัน
วันพุธ
พุธ วันนี้พฤหัส
ที่
ศุกร์หยุดโอเคเสาร์ทำงานอาทิตย์ทำงาน
อ้าวทำไมสุกหยุดอ่ะ
อยู่ๆโดดใส่แล้วแบบเพื่อนก็เด้งปึ้ง
เออพาเพื่อนออกไปนอก cover
เอแม่งฆ่าเพื่อน
หาเพื่อนเพื่อนแบบ
จอมวุฒเลยนะเขียน ฉายา
เออ
กำลังแบบเหมือนแบบเล็งๆอยู่แล้วอยู่แม่งเด้งออกจาก
จอมวุฒ
แล้วเราไม่ได้ไปซ้อมกันก่อนด้วยนะ
เขต กำแพง
<laughs> ตึงๆว่ะ
นี่เลยไงไม่ซ้อมเหมือนชับเบอร์ยังลองเลย
โอ้ย
เออมันบอกลองเล่นตัวนี้ไง
ไม่หรอกของนี้มันอยู่ในสายเลือด
ต้องบอกว่าคุณลองเล่นทุกตัวเลยใช่ <laughs> คุณลืม skill หมดแล้ว
ไม่อยู่ในสายเลือด
ไม่มีใครเอาฮาบอร์มาเล่นเลย
ไม่มีเลยมันเพิ่งมาเลย
ฮาบอร์แม่งกะนานและมาเดือนสองเดือนและ
เนี่ยขนาดเรายังไม่มีเลย
เออใช่เราก็ยังไม่มีเลย
เออเอแม่ง
ยังไม่อยากจะปลดล็อกเลย
มีคนเน็ตกาก
เฮ้ย เอาว่ะมีคนบูลลี่เราอะ
ส่วนเราหน้าจอกากพรุ่งนี้ก็ซ่อมแล้วแย่
มีคนบูลลี่เน็ต
ส่วนกูฝีมือกากพวกนี้ก็ไม่เสร็จหรอกจริงวันเดียวไม่เสร็จหรอก
เออยังไงก็เชื่อว่ามันไม่วันเดียวไอ้เหี้ยมันต้องดองไว้แน่เลย
คอมไม่มีหรอกวันเดียวเสร็จอะ
เพราะเขาจะมาซ่อมที่บ้านน่ะ
เออก็ซ่อมที่บ้านแล้วเขาก็ซ่อมดูอาการเสร็จปุ๊บเออแม่งไม่ไหวแม่งก็ต้องเอากลับไปที่ร้านไง ซ่อมที่บ้านไม่ใช่ว่าแปลว่าจะเสร็จที่บ้านทันทีนะ
เออ เขาเบิกของเรียบร้อยแล้วไง
เออ
เขามาดูอาการแล้วรอบหนึ่งโอเคปะ
เออ เขาไปเสร็จไง
มันก็
แสดงไม่มีน้ำยา เช้า
เนี่ย
ใช่
น้ำยาเช็ดกระจกเหรอ
เห็นแม่งคิดเงี้ย
<laughs> อย่าพูดมากเลยแม่งเกม <laughs>
เห็นแม่งยิ้มแป้นแต่นั่งยิ้มอยู่พิมพ์ขำกุ๊กคิ้ว
ว้า
เอ้ยเดี๋ยวยิ้มอะยิ้มเรียบร้อยยิ้ม
ยิ้มยิ้มไง ยิ้มทำไม
เฮียแม่งเน็ตกากไปแล้วว่าเราอะ
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ทำไมปิดไมค์ยิ้มเหรอ
เราเป็นกากไปแล้ววะ
คุยเลยอ่ะ
<laughs>
เออยิ้มเลย ทำพิจารณาที่ไหนนะคนคนดี
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยเชี่ยเน็ตกูกากเหรอมันท่า ยิ้มเหรอ
เราพิมพ์เองเนี่ยแหละ
ไม่เห็นแชท
เออไม่เห็นแชท เออ
ที่
Spike rush.
โอ้ย
Oh, eyes open.
เอ้ยเอาว่ะ
ไม่ค้างนะไม่ใช่กูเด็กค้างนะกูกำลังเข้าตัวบอก
We have a job to do.
เชี่ยแม่งดูฝั่งนู้นดิหน้าดูดิเป็นร้อยเลย
กูพับหน้าจอไปเข้าตัวบอก
เราเจอปัญหาแล้วไม่ใช่พวกเราเว้ย
สักพักเอแม่งเด้งไป200
<laughs>
เอแม่งโชว์เหนือไปทีม
โอเค อันนี้เน็ตบ้านด้วย
เนี่ยเรียกว่านี่เลยอยู่ๆก็ขึ้นรูปปักเลย
โชว์เหนือไปทีม
เป็นไงว้าว เล่นกันวันลืม <laughs> เอ้ยอย่าลืมว่าไวเมาส์แป๊บนึง ไม่ชินเมาส์ทำไมเมาส์รู้สึกเร็วจังโอ้ยระเบิดใครเนี่ย
Cutting their vision. Reloading. Satchel out.
เป็นไงอะเล่นไง โจ
I'll find you.
เออไอ้เหี้ยกูเข้า
เอ้ยเอาว่ะ
Spike plant.
โตอยู่อะ
ตาแรกของคุณเอ
Reloading.
ออกไล่สัตว์ออกโตก่อน
เขา
กลางกลางกลาง
อ๋อนี่
There.
โอ้ย
โอ้ยยิงโดนหัวได้ ไงเฮ้ยเฮ้ย
Silence, Dream Seer.
เจ็ดบนเจ็ดบน
One enemy remaining.
ใช่ใช่
เหี้ยแม่งไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ทำไม
วัดแท็บ
ไอ้เหี้ย
เกมมันดูตัวเล็กจังวะ
เออไปเหี้ยเรื่องจริงเงี้ย
เนาะ
เล่นโอเวอร์มาเยอะไง
พอรู้สึกแบบ
Heart rate just went up.
หน้าจอแบบดูเล็กมากอะ
<laughs>
เราเล่นโอเวอร์มาเยอะไม่ใช่หรอก
คิดถึงใบพัดนานเลยเหี้ยเดี๋ยวก็ไปแล้ว <laughs> ใบพัด <laughs> เดี๋ยวพออยู่ไม่ได้นานก็ขายดีตัวนี้ใบพัดเราก็จะจากกันแล้ว อุตส่าห์ได้ มายังเล่นไม่ถึงยังไม่เล่นไม่ถึงแบบไอ้นี่ยังไม่แบบหนำใจ1
Track them down.
เดือนเลยใช่ไหมเล่นไปแค่10ตายมั้ง โอ้โหปักกี้นี่หว่าลืม
Cutting their vision.
ไม่เคยเก็บเสียงต่อไปแล้วเอามา เก็บเสียง
Bomb buddy out.
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือน้องแมวปล่อยแมวจริงเฮ้ย
Bring them down.
เรียบร้อย
Found one.
ไหนวะ
Feeling sight.
นี่เหรอวะ ตายเหรอ เฮ้ยอ้าวกูทิ้งปืนทำไมอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะกดมากูไปกดจีไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่เข้าว่ะ
โอ้โหกลางสอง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 ไอ้เหี้ยมีสองมีสองกลับมาเข้าไปแล้วมีสองมีสองไอ้สัตว์มีสอง
แม่ง
เอาซีไปก่อน
เมื่อคุณเล่น
โอ้ยเหี้ยเลน่ามือใหม่เลน่ามือใหม่เลน่ามือใหม่
ท้ายท้ายมา ซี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  ซีไปซีไป
ตรงแชมเบอร์มี
เหี้ย
เอาซีไป
แฟนทอมอยู่
Where are you?
ตรงแชมเบอร์ มีแฟนทอมอยู่
One enemy remaining.
เหี้ยเจอไซ เฟอร์โอ๊ย
Last player standing.
ตายนะตายนะ
ซ้ายซ้าย
Planted.
เด็ก
มึงตรงแชมเบอร์มีนั่นอยู่
Bring them down.
แล้วก่อนไปเอาก่อนเลยไปเอาก่อนเลย
เอาเหรอไหนวะตรงไหนวะอ๋อ
We found one.
เออนั่นน่ะ
เนี่ยเออ
เออ
เอ อ
You should
ตะ
<laughs>
run.
กี้จะกดมาเถอะไปกดจีแล้วทิ้งอาวุธ
กูลองแล้ว
ไอ้เหี้ยละทิ้งทิ้งทิ้งกูอยู่
เอ้ย
Last round in the half.
ในใจตัวเดียว
A bow and arrow is
เอ อบอกแล้ว
กูลองแล้วไอ้เหี้ยไอ้
old-fashioned.
เล่นโอวอนมาก
สัตว์กดจีมาไอ้
Sometimes old
ไป
สัตว์
ways are best.
เออ
ทิ้งปืนต่อหน้าประตูเลยเหี้ย
เออ เมื่อกี้ศัตรูแม่งแบบอย่างนี้มันไปเลยเหี้ยคุณจะทิ้ง เอ้ย
Focus now. Eyes off me.
เอาวะตึงดึงดึงใช่ปะอ๋อไม่ใช่เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ skin อะไรอะ
ปีใหม่วะ
ฮะ skin อะไรวะ
ปีใหม่ไอ้เหี้ย
Revealing area.
skin ใหม่ skin ไหนอะจะไปรู้ skin ล่าสุดเหรอ
Go get him.
เอาวะมีคนแอบเยอะจุดเดิมเฮ้ย
ไม่ล่าสุด เลย
Feeling sight. I'll find you. Mark two.
โอ้ยเอาเชี่ยว
Reloading.
อ่า
Get out of my way!
โอ้โหโอ้โหเหี้ย
เอ้ย
Raise it.
คนจะแฟงเอาแล้วมันหายตัวไม่เก็บไม่หิวเทส
Hi! Cutting their vision.
เฮ้ย เอาว่ะเกมใช้สเต็ปนี้ที่เคยสอนว่ะ
Yeah? My ult here comes
เยโดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยยังไงดี
เอี้ย
มาแล้ว
Player standing.
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยกระโดด
ถ้ายิงไม่หมดแม็กเลยยังไม่โดนด้วยเลย
ถ้าเอ็มมันชาร์จกระสุนแล้วยิงทันนะผมว่ามันต้องชาร์จมันต้องสุดยอด
ไอ้เหี้ย
Switching sides.
เลย
แบบเท่แล้วเอมันเกือบเท่แล้ว
บอกปะ 749แชม ไซเฟอร์ 112
Reloading.
โดนเต็มหัว150เลยเออปักปัก
จะได้เอ็มหนึ่งหลายตัวเกินไป
ต้องพูดบอกว่าเพื่อนยิงไม่โดน
ติดติดติด
โทษเพื่อนวะ
ถ้าเพื่อนยิงโดนสักหน่อยก็ไม่ตายหรอก
เฮ้ย
ชนะหรอก
ทางนี้วะทางนี้วะ
Take hold.
บีวะบีวะ
Bring them down.
โอ้เอแม่งหนูป่ะ
โอ้ยเพื่อน
ตรงกลางกำลังเก็บปืน
โอ้ยมันจะมายิงหัวกูแรงกันวะนายว้าว
ไอ้เหี้ยตายแพ้
ไปแล้วโว้ย
มันเหลือตั้ง5 ตัวแถมมันมีปืน
บีเข้าบีเข้า ฮะ
วางเอ
Spike planted.
โอ้โห
ไม่
เหมือนในมีมนั่นเลย
โอ้ย
Last player standing.
บ้าเอ้ยบูลด็อกเหรอคืออะ
มือใหม่แต่ก็เล่นได้เล่นเป็นอยู่
ไม่ได้มือใหม่ มัน แค่
Stay alive.
ไม่ได้มือ ใหม่ฝีมือ
I want their life, not yours.
ดูสกอร์เราเลยดูสกอร์พวกเราดิ
เอ๊ะ
<laughs> ยังแบบสมดุลอยู่ ทำไมระบบการเดินชนแล้วมันยัง lag อยู่เหมือนมันเล็กแหลก
อย่างนั้นกูก็ไม่ตายฟรีนะ
<laughs> อ่า
พอดีโหดอะเนาะพอดีโหด
Bring them down.
เอาน้องแมวติดเอ้าน้องแมวดับ
เอาว่ะเต็มเลย
Bring them down.
เฮ้ยข้างบน
โอ้ย โอ้ย
Where are you?
เอ้า
Reloading.
โอ้ยเอาไปกดเกือบกดจีแล้ว
There.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้นีออนไปแล้วนีออนตายแล้วเหรอ
ตายแล้วดิ
โอเค
One enemy remaining.
วาย
โดนดึงอยู่
Still inside. Get out of my way!
ใช่น่าจะโดนแหละ เฮ้ยมันเกมมาเวแล้ว หาเลยโอ้โหโอ้โอ้โอ้
เออเออ
เมื่อกี้แม่ง
Be still.
มันโดนเหมือนเพื่อนจะโดน
200 เมตรไอ้ยิง
ธนูของใครบางคนเลย
Match point.
โอ้ยเอาว่าปืนจักกาก
Their spirit is cracking.
เอาว่ะ
Now shatter it.
ทำไมแชทมันไม่หายวะทำไมมันแชทมันมาบังวะอ๋อหายแล้ว อยู่กับแชทโชว์ค้างเลย
เฮ้ยตรงนี้เป็นโบเลยแล้วเพิ่งรู้กดได้มากปะ
<laughs> กดอะไรอ่ะ
แซด
กดแซดเหรอ
แซดแซด
เออ เราตั้งนึกว่ากูนึกว่าตั้งเป็นแซดไว้
กดจีไปเรื่อยเลยเนี่ย
อุ้ยไซเฟอร์อยู่นี่
ตึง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 
Trap destroyed. Here.
ไซเฟอร์
เฮ้ยเฮ้ยกลางกลางกลาง กลาง
Where are you?
เอาไม่มีใครยิงให้หน่อยเหรอไง
เอา
Marked one.
พอดีดูตรงกลาง
อยู่นี่อยู่นี่
Bring them down.
ตามแดนเลย
They're blind with fear. Bring them down.
เอาวะ
Reloading.
เฟสเจ็บนะ
เฮ้ย กลางวะ หลังวะหลังเพื่อนวะ
โอ้
I don't think so.
ขวาขวา
30 seconds left.
Revealing area.
Take hold.
นั่นแหละมันยืนอยู่หน้า นั้น
Get out of my way! One enemy remaining.
อ๋อโดนเฉยเลย
My ult is ready.
เชียมันแกนตีวะอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
น่าจะเอปะ เอ้ยกลาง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 
ไอ้เหี้ยกลางกูตกใจ กูหันไปทางนู้นแล้ว
วิ่งเข้าบีละ
10 seconds left.
วางหลังไซส์
Shock dart.
เฮ้ยไอ้เหี้ยวางไม่ทัน
Last player standing.
อ้าวเฮียจะวิ่งไป
Clutch.
ปล่อย
เอา
เอ้า
อ้าว
เอาแพ้หมดเลย
ติดเล่นไงเอมอ่ะ เอมมันติดเล่นอ่ะ
Sudden death.
มันติดเล่นเยอะ ไม่ใช้ปืนยิงก็จบแล้วปะ ใช้มีดทำไมวะ แย่วะ อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะ เฮ้ยเอมเงียบเลยวะ เอม
เอ็มไม่คุยด้วย
เอมไม่เน็ตหลุดแล้ว เนี่ย
Scanning ahead. Deploying drone.
บีวะมีทางบีสัก
ฟังเคลียร์แต่ได้ยินเสียงที่ดี
ข้างบน
I'll find you.
ข้างบนข้างบน
Taken out. Reloading.
แต่ว่าบีเข้าบอกว่าวะ นี่เข้าจริง
ใช่ข้างบน
มีเสียงวางวีวางวี
We'll catch them. Spike planted.
อุ้ย
There.
กล้องมาแล้ว
Shock dart. Enemy spotted B.
อุ้ยสัตว์
Get out of my way!
ไปหลังไป
กลาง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 
กูดิ
Enemy down. My
ไอ้เหี้ยกูจะตายโอ๊ย
มีไอ้ไฟเฟอร์ตัวที่มาร์กเลย
ข้างกล่อง
โอ้ย
Last player standing.
ยิงเต็ม
โอ้โห
โอ้โห แพ้
นะ เพื่อนออกไปยิงหัวปุ๊บปุ๊บกู เฮ้ย
อะไรอะ
<laughs>
One enemy remaining.
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้เลือด
จีบ้า
กระสุนเหลือ หนึ่ง
Teleport's ready.
จีไอ้คนบ้าเดี๋ยวบนเราพิมพ์นี้อ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยอาวุธเลยเราเป็นผ้าเลย
Attackers win.
ต้องตอกย้ำมันหน่อย
เรา โอ้ยเอาว่ะเลยไอ้ไปได้ไงวะ
MVP
ไอ้เคมาโชว์สกอร์อย่างงี้แม่งค่อยภูมิใจแล้วนี่คืออะไรวันกลาง
ควอเตอร์
คอมแบทสกอร์
เอ็มเน็ตเป็นไงบ้างโอเคเอ้ยหน้าจอเป็นไงบ้าง
เอาทำไมกูขึ้น error แล้วเอามันให้กูออกเกมแล้วเอา
ได้ใช่ไหม ไม่รู้มึงออกแล้ว เป็นไงเอ็มไหวไหม